Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนชมรมสานฝันใต้ปีก Saya ในนามประธานชมรมได้ Hari ini saya mudah-mudahan hatta buat กิจกรรม dalam โครงการหอกชมรมkita jalan ziarah kawan guru kita. Sebab segi kata lepas raya ni kita jalan nak buat กิจกรรมdi tempat kita. Lepas tak boleh tak lain tak bukan kita main ziarah dah buka timah. Ha, main ziarah. Ha, soco soco ding kita dah di taning dah mudah-mudahan kata kita nak tahu. Kata ya lah ni tu dak jadi soco tu kerja ya tu baik mana lah mana baik mana kita nak tahu dah hari ni dah. Lepas tu tak lain tak bukan kita nak minta ya dah. Ha, minta ya mai kecek, mai duk kita kita. Ha, tu dia.
<laughs> Ya, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, Amo ah แนะนำตัวdulu lah.
Ya, ya, ya.
Amo nama ah Sabuding Merok Dam.
Ya.
Ah, kalau ni jadi ah สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีเขตสามยะรัง
Oh, ya, comel, comel. Lepas tu tak lain tak bukan, nak dia mau tahu kata kita ni ada satu ชมรม dah. Ha, ชมรม
Ya, ya, ya.
apa tu? ชมรมสานฝันใต้ปีก Apek.
Ah,
Ha, tu. Lepas tu kita ni ada กิจกรรม
ya.
buat kita dah. Jalan, jalan cari ziarah buat kita dah belakang dah. Nak tahu atau duduk lah mana tu dah kita nak tahu dah. Pas hari ni mudah-mudahan kita nak cek rawat lah, mudah-mudahan kita nak tahu dah.
Ya.
Rawat hang ngaji baik mana kita nak tahu dah.
Ya.
Ha, betul tak lain tak bukan kita nak tanya pertama tu hang ngaji dah.
<laughs> Ya, ya.
Ha, hang ngaji ระดับประถมtu ngaji mana? Ha, ระดับตอนอ่ามัธยมtu ngaji mana? ระดับปริญญาตรีtu ngaji mana? Kita nak tahu. Hari ni kita nak, nak tahu atau ระดับประถมlah ngaji mana? Ha, tu aja.
Ah, ya. Ya, saya ah ผม kecek sie ke apa dah campur
Boleh, boleh, tak apa, campur, tak apa, tak apa.
sie lah ada kawan kita lah.
Ya, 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 ya.
Ah คือผมอ่ามัธยม
เรียนในประถมประถม
เอ้ย ไอ้โรงเรียนประถม <laughs> มัธยมเดี๋ยว
Ya.
อ่าเรียนประถมก็คือผมเรียนโรงเรียนบ้านกระโดอ่าโรงเรียนบ้านกระโดครับประถมโรงเรียนบ้านกระโดเป็นโรงเรียนใกล้บ้านเป็นโรงเรียนในตำบล
Ya, ya. Ya,
อ่า
ya, ya.
ครับตอนที่ว่าเรียนอยู่มัธยม
ไปประถมประถมประถม
ไอ้ มาอ่าตอนที่เรียนประถมอ่านะผมอ่ะ
เออ
เคยเป็นนักมวย
โอ้เป็นนักมวย ya ya.
อ่าตอนนั้นเป็นนักมวยอยู่
Ya.
ครับ
Hmm.
อ่าตอนตอนที่เรียนหนังสือด้วยนี่ต่อยมวยด้วย
อ่าต่อยต่อยมวยต่อยมวย
อ๋อ jadi atau ngaji level gocoh level.
อ่าเพราะว่าเพราะว่าที่บ้านอ่ะอ่าเขาดูแล้วผมว่าซน
อ
อ่าชอบแกล้งชอบแกล้ง
ืม อืม
ชอบแกล้งเขา
อื
อ่า
มเยอะ
ที่มา
เยอะ
เลยจัดเลยพ่อบอก
โอ้
ให้มันไปต่อยบนเวทีเลย
อ๋อ
เออจะได้รู้ว่ามันอ่ะ อ่าใจมันมีไหมอ่าแค่นั้นเองตอนแรกๆอ่ะอ่าครับ
เยอะ อืมอื ม อ่าแล้วก็ ระดับมัธยม
อ่าพอจบจาก
ประถม
อ่าประถม
เยอะเยอะ
อ่าผมก็ได้เข้าเรียนโรงเรียนปราตุโควิทยา
อืมตั้งอยู่ที่ไหนตั้งอยู่ที่ไหนโรงเรียน
อ่า อ่าอยู่อยู่อ่าตำบลอยู่หลังเนี่ยหลังสสวยะรังครับ
อ๋ออำเภอใช่ไหม
อ่าอำเภออำเภอยะรัง
อื ม แล้วตอนตอนที่เรียนระดับมัธยมเนี่ย
อ่า
ที่ว่าต่อยมวยอะไรนี่ก็ยังต่อยอยู่หรือเปล่า
อ่าพอพอเรียนจบม
อ่า เยอะ
ไอ้อ่าปหกปุ๊บ
เยอะ
ที่บ้านก็ไปก็คุยกันว่า
อืม
ให้ผมอ่ะเลือก เลือกทางหนึ่ง
อืม
ถ้าจะเล่นถ้าจะมวยก็มวยอย่างเดียวให้สุดไปเลยอ่าถ้าจะเล่นบอลก็บอล
อื ม อื
ถ้าจะเล่นตะกร้อก็ตะกร้อ
ม
คือคืออะให้ทุ่มเท
อืม
อย่างใดอย่างหนึ่งให้ผมเลือก
อืม เลือกเลือกเลือก
อ่าที่บ้านให้เลือกผมก็เอ๊ะ
อืม เยอะ
ไปเลือกเล่นตะกร้อ
อ๋อเยอะ
อ่าก็คือพอไปเล่นตะกร้อ ฟุตอ่าฟุตบอลแต่ก็อ่ามวยก็เลิก
อืม
อ่าเลิกแต่แต่ผมก็ซ้อมแบบแบบจริงจังเลยตะกร้ออย่างเดียว
เยอะ เอาตะกร้ออย่างเดียว
อ่า ตะกร้ออย่างเดียวเดินสายอะไรบ้างตอนเด็ก
อ่า เอ่อแล้วก็เป็นเป็นตัวแทนของโรงเรียนด้วยหรือเปล่า
ๆอ่าเป็นตัวแทนของโรงเรียนเป็นตัวแทนของโรงเรียนตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกอ่ะเพราะผมได้แชมป์ได้แชมป์ของจังหวัดอ่ะทุกปีอะครับ
อื ม ไป อืม อืม
อ่า
แล้วก็อ่าตอนนี้ก็เต็มที่กับอ่าตะกร้อใช่ไหมตอนเรียนระดับมัธยม
อ่าแต่ก็ ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสนะมีโอกาสไปเป็นอ่านักกีฬานักกีฬาเขตการศึกษาสอง ผมก็หนึ่งในนั้นได้ไปแข่งกีฬา
อืม อืม ไปแข่งที่ไหนไปแข่งที่ไหน
อ่าตอนนั้นไปแข่งที่ศรีสะเกษครับ
โอ้ไปไกลนะศรีสะเกษเนี่ย
อ่า อ่า
เป็นตัวแทนของของเขตสองนะ
ของเขตสองก็ว่าเขตสองนะเมื่อเมื่อก่อนนะเขตสองจะมีจะมีว่าจะมีคือสตูล
อืม อืม สตูล
ปัตตานี
อืม
ยะลาแล้วก็นาราธิวาส
อื
อ่า
ม โอเคตอนนั้นก็ระดับมัธยมไปนะพอจบระดับมัธยมเนี่ย
ครับ
ไปเรียนปริญญาตรีที่ไหนครับอ่า
อ่าผมไปเรียนปริญญาตรีต่อ ที่มหาลัยรัตนบัณฑิต University <laughs> ที่กรุงเทพที่กรุงเทพ
ที่ไหนครับที่ไหนที่ไหน กรุงเทพอ๋อกรุงเทพอื
ครับ อืมเพราะว่าผมก็ได้โควต้าอยู่
ม โควต้าโควต้านักกีฬา
โควต้านักกีฬา
อ๋อเรียนฟรีกินฟรี
อ่า อ่าเรียนฟรีกินฟรีแต่ควักตังค์เองจ่าย
อ๋อมีมีด้วยนะอย่างนั้นมีด้วยมีด้วยอ๋อได้ได้
<laughs> อ่าอ่าผมก็ได้
แต่ตอนที่เข้าเรียนอ่าระดับปริญญาตรีนี่เป็นนักกีฬา
เป็นนักกีฬาของมหาลัย
ของ ของ มหาลัยมหาลัยเป็นตัวแทนใช่ไหม
ใช่เป็นตัวแทน
อืม
เพราะว่าตอนนั้นอ่ะอ่าคือของภาคกลางอ่ะเขาจะคัดจะคัด
อืม อืม
ว่าสมมุติว่าสิบสิบโลสิบมหาลัยอ่ะเขาจะเอาแค่สามหรือว่าสองมหาลัยอ่ะแล้วก็เราไปเล่น
อืม อืม
final ก็คือเหมือนเหมือนว่ารอบสุดท้ายอ่ะ
อื
อ่าเหมือนเหมือนเมื่อก่อนอ่ะตอนที่ว่าไปแข่งก็คือไปแข่งที่สนามรังสิตอ่าแม่โดมเกมอ่ะครับผมก็เคยผมก็ไปไปร่วมแข่งด้วยวันนั้น
ม อืม อืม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 
อ่าครับ
แล้วก็ช่วงเรียนระดับปริญญาตรีเนี่ยเรียนกี่ปีครับอ่า
อ่าผมการันตีได้เลยนะผมคนเดียวนะ
อ่า
ที่เรียนนานที่สุด
กี่ปีครับ
เก้าปีครับ
ทำไมต้องเรียนนานถึงเก้าปีอะครับ
อ่าพวกผมรักสถาบัน
โอ้ หรือว่ามีอะไรหรือเปล่าในในมหาลัย
<laughs> อ่าก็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 มีปัญหากัน
อ๋อมีปัญหา
อ่า
อ่าปัญหาอะไรครับอ่า
ก็คือเดอะอ่าตอนนั้นนะ
อืมอืม
ตอนที่วัยรุ่นนะวัยรุ่นแต่นี่ไม่คืออย่าเอาเป็นแบบอย่างครับก็คือตอนนั้นอ่ามีปัญหาน้องๆเขามีปัญหากัน
อ่า อืม
อ่ามีปัญหากับอ่าสถาบันเดียวกันแต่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 คือพวกพวกตอนที่ตอนที่เรียนอยู่เขาจะแยกนะเขาจะแยกผมก็ไม่เข้าใจนะเขาแยกว่าไอ้นี่พวกนี้พวกสามจังหวัดอ่าใต้ใต้สามจังหวัดใต้พัทลุงบ้างใต้โน้นบ้างบ้างอีสุงบ้างอีสานบ้างใช่ป่ะล่ะตอนนั้นอ่ะแล้วก็มีปัญหากันน้องโดนฟันโดนแทงมีปัญหากัน
อืม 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 อื ม
แล้วก็ผมก็ไปช่วย
ไปช่วยไปช่วยอ๋อ
อ่าผมก็ไปช่วยก็ไปยิงไปยิงเขา
โอ้
อ่า
มีการยิงด้วยอ่ะ
มีมียิงด้วยฝั่งเราก็เจ็บเยอะ
อื ม อืมอืม
อ่าฝั่งเราเจ็บเยอะ
อืม
มือมืออะไรขาดเลยอ่ะ
อืมแล้วก็
เพื่อนเพื่อน
เป็นที่มาที่ไปที่ว่าเรียนเก้าปีเนี่ยเพราะเพราะสาเหตุนี้ใช่ไหม
อ่าสาเหตุนี้ด้วยแล้วก็ผมก็ดื้ออยู่ด้วย
อืม ดื้อดื้อดื้อซนใช่ไหมซน
อ่าสนสนด้วยเพราะว่าผมเอาพวกผมเอาพวกอ่าตอนมีปัญหาผมก็คนเดียวนะรักคนเดียวจบคนเดียว
อ๋อ เหรอ อืม อืม
อ่าตอนนั้น
แต่ว่าใจใจนักเลงนั่นแหละว่าไม่ได้ก็ใจนักเลงนั่นแหละ
อ่า ก็ไม่รู้แหละนะพูดถึงอ่ะ
อืม อ่าแล้วก็ช่วงที่เรียนระดับปริญญาตรีนี่เป็นนักกีฬาของโรงเรียน
ของมหาลัยใช่ใช่
ของของมหาลัยด้วยก็แข่งไปเรื่อยๆอย่างนั้นใช่เปล่า
อ่า อ่าแข่งไปเรื่อยๆใช่
อืม แล้วก็เห็นได้ข่าวว่าโดนโดนโดนจับด้วยเนี่ย
โดนจับ
อ่าเรื่องเรื่องอะไรครับที่โดนจับเนี่ย
ก็ผมสายนักเลงนี่แหละ
อ๋อสายนักเลงเหรอ
ก็เรื่องเนี้ยเรื่องปืนเรื่องจริงกันนั่นแหละ
อื
อืม
มแล้วแล้วเอ่อเข้าไปอยู่ในเรือนจำเลยหรือว่ายังไงครับ
เข้าไปอยู่ในเรือนจำ
อืม
คดีแรกพยายามฆ่านะ
อืม
นี่เล่าได้นะเล่าได้เพราะว่าผมนานแล้ว
ใช่ใช่
สิบยี่สิบปีได้แล้วนะเรื่องเนี้ย
อื มอืม
ไม่เคยใส่ท่อไม่เคยให้ใครรู้นะพูดถึง
อืม
รู้แต่เฉพาะกลุ่มวงใน
อืม
อ่าตอนแรกผมไปยิงเขา เขาว่าอ่าเคส
อืม
ไปฟันหน้ามหาลัยผมรับไม่ได้ผมถามมาแล้วว่า
อืม อืม
มึงไปทำเพื่อนกูไหมอ่า
อืม
เขาบอกเขาว่าเคิร์กตอนนั้นอ่ะฉายาเราก็ก็นั่นเหมือนกันครับ
อ๋อมีมีฉายาด้วย
อ่ามีฉายาเขาว่า
ฉายาชาราอะไรครับ
<laughs> เคิร์กเขาเขาเรียกเคิร์กอ่าพอไปถามเขาว่าไอ้พวกที่ว่ามีปัญหากันนะ
อ๋อเคิร์กเคิร์ก โอ้ สายสายนักเลงนี่ถ้าบอกว่าชื่อเคิร์กนี่เขารู้จักเลยใช่ไหม
ประมาณนั้นเมื่อก่อนนะตอนนี้ไม่รู้แหละ
ประมาณอ๋อ อ๋อ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
<laughs> ตอนนี้อายุก็สี่สิบเอ็ดแล้ว
อ่าสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดแล้ว
กำลังกำลังดีเลยครับ
อ่าครับ
อ่าแล้วก็ เมื่อกี้อะที่เราถามไปเมื่อกี้แล้วเราก็อยากรู้เหมือนกัน
อืม
ที่ไปที่มาใช่ไหมเราก็ เรียนด้วยกัน
เรียนด้วยกัน
อ่าแต่ตอนนี้เราสร้างกลุ่มใช่ไหมกลุ่มชมรมสานฝันใต้ปีกมรัตนบัณฑิตอาแบกนะ
อ่า ใช่
ง่ายๆคือว่า กิจกรรมของเราก็จะมีไปเรื่อยๆ อ่าเพื่อ เพื่อระดมทุน
อ่า
อ่าแต่ว่าเราจะไม่เก็บเงินไง
อ่า
เราจะเป็นทำเป็นสิ่งของแล้วก็เอาเงินในส่วนนี้เป็นกองกลาง
ก็ดูแลกันไปนะพูดถึงอ่า
ดูแลไปใช่ใช่แล้วก็ตอนนี้คือว่าเรามานี่คือมามาสอบถามความเป็นอยู่
อืม
ของสจดิงอ่า แล้วก็อยากรู้ที่มาที่ไปที่ว่าคิดว่าเออ ในสายที่ว่าคิดได้ยังไงว่าจะลงเล่นอ่า การเมืองเนี่ย
โอ้ยเรื่องเรื่องเรื่องเนี้ย
อ่าสาเหตุสาย
อืมสาเหตุอะคือ
ก็ได้ยินข่าวว่าให้เห็นว่าจะลงผู้ใหญ่บ้านด้วย
อ่ะตอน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 แรกนะ
อ่านะครับ อ่า
ตอนแรกคือผมอ่ะอ่า จะเตรียมลงผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
อ่าผู้ใหญ่บ้านที่บ้านก่อนจะเกษียณแล้ว
อ่า
อ่าแล้วก็ผมก็ตอนนั้นอ่ะ ย้ายมาอยู่บ้านแฟนที่ปัตตานี
อ๋อ
แล้วก็ย้ายย้าย
สำเนาสำเนา
จะย้ายสำเนาไปอยู่ที่บ้านกระโด
อืมอืม
ปุ๊บอันนี้อันนี้ยังไงไม่รู้นะพอพอประมาณไม่ถึงเดือนนะไม่ถึงเดือนนะ
อืม
ผมจะก็จะครบแล้วปีหนึ่งที่ย้ายเข้า
อืม
แต่ฝั่งตรงข้ามอะเขารู้ ว่าเขารู้ว่าผม
อืม
เตรียมพร้อมจะลงเขาก็เลยชิ่ง
อืม
ชิ่งชิ่งลาชิ่งอ่าชิ่งลาออกเลย
ลาลา อ๋อที่บ้านนี้อ่าเป็นเป็นกำนันว่าผู้ใหญ่บ้านนะ
อ่าเป็นผู้ใหญ่บ้านเคยเป็นกำนันเขานะ
อ๋อแต่ก่อนเขาเป็นกำนัน
อ่าใช่
ลากำนันรับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน
อ่าใช่อ่ะอ่า
อื ม
แล้วก็ พอเขารู้ว่าเราเคลื่อนไหว
ว่าเราจะลงผู้ใหญ่บ้าน
อ่าว่าเราจะแต่เราก็เงียบเลยนะเอกสารอะไรเราก็เตรียมพร้อมหมดแล้ว
อ่า อืม อืม
สุดท้ายก็ลงไม่ได้
อืมเพราะ
นะอ่าก็เพราะ ไม่ ตามตามกำหนดที่ว่าย้ายเข้ามา
อ๋อย้ายเข้ามาในในในหมู่บ้านยังไม่ครบกำหนด
ในภูมิภูมิลำเนาอ่ะ อ่าภูมิลำเนาอ่ะยังยังยังขาดอยู่
อืม ขาดอยู่
อ่า
กี่วันฮะ
ประมาณไม่ถึงเดือนไม่ถึงเดือน
อ๋อไม่ถึงเดือนโอ้เสียดายเสียดาย
อ่า เสียดายก็ส่งญาติน้องๆไอ้พี่ๆลงไป
อ๋อ อื
แล้วก็ปรากฏว่าแพ้แพ้หกเสียง
ม อ
อ่าแพ้ฝั่งเราแพ้หกเสียงแต่ถ้ามองรวมๆแล้วก็คือเราชนะเพราะว่าบัตรเสียของเราเยอะ
ื ม อืม
บัตรเสียเราเยอะอันนั้น
แต่แต่แต่เราคิดแบบดีๆไหมว่าว่าเอออันเรายังยังไม่อยากให้เราอยู่ตรงนั้น
อ่าใช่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 
อ่าอ่านั่นแหละ
อ่า
แล้วก็ที่ไปที่มาของคิดว่าเออเห็นอยู่ก็จะลงสจอย
อ่าตอนนั้นอ่ะตอนนั้นตอนนั้นใจอ่ะใจคิดอย่างเยอะ
เออ
จบแล้วชีวิตอ่ะ
อืม
ไม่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 อยากไม่อยากจะมาอะไรแล้วเรื่องการเมืองการเมืองผมอ่ะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อ่าตอนนั้นอ่ะผมไม่เอาแล้ว
อ่าไม่เอาแล้วนะอืม
อืมจังหวะไม่มีจังหวะก็ก็ก็พูดถึงนะ
อืม
ความโชคร้ายยังมี ความโชคร้ายของเรานะความโชคร้ายของเรายังมีนะที่ว่าโชคดียังมายังมีคือ
อืม อืม อืม
อ่าพอพ่อผมเสีย ปุ๊บไม่กี่วัน อ้าวก็สจ สมัครลงประกาศรับสมัครสจ
อืม
อ่าแต่ผมว่าไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าผมจะลงสจ
อืมอืม
อ่าแต่พอไปถามว่าพวกทีมงานอ่าทางหลักผู้ผู้ใหญ่อะไรเขาบอกว่าเอาลงได้ครับ ให้ผมลง
อืมอืมอืม
อ่าให้ผมลงเพราะว่าไม่เพราะว่าตอนนั้นนะถ้าผมไม่ลงก็คือไม่มีคู่แข่ง
อืม
อ่าไม่มีคู่แข่งมันก็มันก็ยังไงอะนะ
อืม อืม
อ่าเพราะว่ากำนันนะ กำนันที่ว่าเออรี่เขาก็ลงสู้กับผม
อื
อ่าลงสจสู้กับผม
ม แข่งแข่งแข่งกับอ่า
อ่าแข่งอ่าคือ
อดีตกำนันใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
มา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 สู้กับเรา
เห็นเห็นว่าเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
อ่าอยู่ในอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันใช่อยู่ในบ้านเดียวกัน
อืม ตอนนั้นที่ลงสจได้คะแนนประมาณเท่าไหร่ครับที่ลงสจนั้นน่ะ
อีกเยอะนะ
เยอะนะชนะชนะแบบไหนอะ
ชนะแบบ เอ้ยขาดผมได้ผมได้ทั้งหมดหกพันกว่าเสียงอะ
ขาดขาดลอยขาดลอยเลย อื
เขาได้แค่สามพันกว่าเสียง
ม โอ
คือผ่าครึ่งเลย
้ อื
อ่านั่นแหละตอนพอพอ
ม
จบแล้วผมอะนั่งคิดกลับคิดทบทวนเลยอะว่าโอ้โหนะคนอะยังรักเราอยู่ยังมีคนว่าสนับสนับสนุนเรา
อืม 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 อืม
ใช่ไหมถ้างั้นเราก็ต้องเดินต่อไป
อื
อ่าจุดตรงนั้นเราไม่เคยคิดฝันเลยว่าจะเป็นสจ
ม อืม
อ่าเพราะว่าถ้าถ้าถ้านั้นน่ะ เราอะ คิดว่าถ้าสมสมมตินะถ้าสมมติว่าผมได้ตั้งแต่แรกแล้วว่าผมได้เล่นถ้าว่าได้ได้เป็นสจผมนะ
อืม
คิดวางแผนว่ายังไงอะที่บ้านที่บ้านเรา นะ
อืม
คือคือตอนนี้เราคือยังไงอะยังไม่ได้จะรุงเจริญอะไร
อ๋อยังยังไม่เจริญ
อ่าผมก็หวังเอาไว้ว่าถ้าผมเป็น
อ่า เป็นสจ
อ่าเป็นสจผมก็จะทำนะที่ว่าพี่น้องเคยสัญญากันผมก็จะทำพยายามจะทำ
อืม อืม
อ่าผมแต่แต่พอมาเป็นสจปุ๊บอ๋อมันมีกฎระเบียบหลายอย่าง
อืม
อ่ามันมีกฎระเบียบหลายอย่าง
ตามที่เราคาดคิดว่าที่ว่าเราเป็นสจใช่ไหม
อ่า
มันมันพลิกใช่ไหมมันพลิกอืมอืม
ครับ มามันพลิกมันพลิกเลยกลายเป็นว่า โอ้โหมันแบบนี้วงใน
อ๋อ
คนนอกเขาไม่รู้ว่ายังไง
อืม แล้วแล้วประชาชนนี่เขารู้รู้หรือเปล่า
อ่าประชาชนเขาก็รู้เพราะว่าเราเราลงพื้นที่เราก็พูดนะ
อืม อืม
เราก็พูดตลอด นะหน้าที่เราแค่นี้เอง
อืม อืม
หน้าที่ผมจะไป เกินเกินกำลังของผมไม่ได้เดี๋ยวเขาหาว่าเราเกรงเกเรอะไรอีก
อืม อืม
อืมก็ตามสภาพ
อืม
อืม
แล้วเป็นสจนี่อ่าประมาณกี่ปีแล้วครับ
หนึ่งปีประมาณหนึ่งปีสี่เดือน
อ๋อนานแล้วเหมือนกันอืม
หนึ่งปี หนึ่งปีสี่เดือน
อืม
เชื่อไหมล่ะหนึ่งปีสี่เดือนแล้วนะ หนึ่งปีสี่เดือน ยังไม่เห็นรูปธรรมอะไรเลย
อืม
นี่สำหรับสำหรับผมนะแต่ที่แต่ที่อื่นแต่สมมติว่าที่อื่นเราก็ไม่รู้นะ
อ่า
อ่าแต่ที่ว่าที่ยังยังไม่เป็นรูปธรรม
อืม
เดิมๆอ่ะ
อืม
อ่า เดิมๆพื้นที่รับผิดชอบของสจ
อืม
บางทีก็ พออยู่อะ มันมันมันลำบากอ่ะ
อืม
พูดตรงมันลำบากอ่ะ
อืม
เราก็สายนี้ใช่ป่ะจะไปไปเราไปขอแล้วเขาไม่ให้ก็จบอ่าพูดถึงนะ
ใช่ อืม อืม
อ่าเขาไม่ให้เราก็จบ
ได้ได้ได้แต่แต่ก็ต้องต้องสู้สู้ต่อไป
อ่าแต่เราสู้ต่อไปเราสู้
สู้ต่อไปเพื่อเพื่อประชาชน
อ่าเราต้องอยู่ตรงนั้น
อืม
ภาษีประชาชนใช่ป่ะ
อ่า
อ่าภาษีอ่ะภาษีประชาชน
อืม
เราก็ต้องดูแล
อืม
บ้านไหนเสีย
อืมอืมอืม
นะ อ่าเราก็ต้องไป อะไร มีปัญหาอะไรเราต้องไปเท่าที่ควรเท่าที่เราช่วยได้
อืมตามที่เรามีทุนของเราใช่อื
อ่า อ่าเหมือนเด็กกำพร้าผมย้ำเลยนะชีวิตผมอะเด็กกำพร้า
ม อ่า ครับครับ
เด็กกำพร้า
อืม
คือยังไงยังไงอ่ะ
อืม
ผมต้องเอาที่หนึ่งอ่ะเด็กกำพร้าแล้วแต่จะพูดเรื่องอะไร
อืม อืม
อามีนี่ก็ไปให้ให้หน่อย
โอ้ดีดีดีครับ มีเป็นความคิดที่ดีครับท่านสจอืม
อ่าแต่ อ่า คือยังไงอ่ะเราก็รู้ว่าเราเห็นไหมล่ะ
อืม
ปุ๊บวันนั้นผมน่ะน้ำตาแทบจะโอ้โหน้ำตาแทบจะไหลจะไหลอ่ะก็คือ
อืม
ผมไปบ้านเขาไปซื้อชุดอายอให้
อืม ซื้อชุดอายอให้เด็กๆกำพร้า
ให้เด็กกำพร้าคือ้ถือยากจนด้วยนะมาเถอะ
โอ ยากจนอืม
คือของเขาอ่ะของเราอ่ะใส่ปีนึงอ่ะนะ
อืม อืม
ใส่ปีนึงไม่ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ถูกไหมใส่ครั้งเดียวไม่เอาแล้วอ่ารายอพอรายออีกรายอนึงก็ซื้อใหม่ไม่เหมือนพวกเขาพวกเขาอ่ะชุดหนึ่งอ่ะใส่ได้จนขาดอ่ะ
ใช่ อืม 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 เพราะเขาไม่มีอ่ะไม่มีไม่มีจริง
เขาไม่มีใช่ รายออ่ะเขาไม่มีพวกนั่นแหละเพราะ
ทำทำมากี่ปีแล้วเนี่ยอ่า
เรื่องเด็กกำพร้าเราทำทำนานเลยนะก่อนเป็น
เด็กกำพร้า นาน สจ
ก่อนที่จะเป็นสจ
โอ
แต่เราก็ไม่ได้คิดว่ากูจะช่วยสจจะช่วยเด็กกำพร้าแล้ว
้ อืม
นะต้องเอานู่นเอานี่ของ
อืม
ไม่มีไม่มีไม่มี
อื ม
ไม่ใช่ว่ามาหากินกับเด็กกำพร้า
โอ้ดีดี
อ่าขนาดวันก่อนนะที่จำได้ไหมอ่ะ
อ่าฮะ
ที่ว่าบ้านไฟไหม้ที่ยะลาใช่ไหมเราก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ
อ่า อ่า อืม
นะผมเอาเสื้อผมระดมทุนประมูลเสื้อได้กี่หมื่นอ่ะวันนั้นอ่ะที่เราไปให้ที่ยะลา
อืม อืม เพื่อเพื่อขายเสื้อระดมทุนเพื่อไปชุบ
อ่าเสื้อของเรา
เสื้อของเรา
อ่าประมูล
อืม
แล้วก็เอาเงินเนี้ยไปให้
อืม
ไปให้เขา
ดีครับครับดีดี
อ่า
อืมเป็นความคิดที่อ่าต้องสนับสนุนนะอ่า
เรารุ่นใหม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่รู้ไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรใช่ป่ะล่ะอ่า
อืมอืม
อย่างน้อยผมอ่ะผมคิดนะผมคิดเสมออย่างน้อยผมไปเที่ยวบ้านพวก
อืม
พัทลุงพัทลุงนาราอะไรโอ้ของเขาดีเว้ยเอาว่าเราเราก็อยากจะเอา
อืม อื ม อืมอืม
อยากจะทำเป็นแบบอย่าง
อืม
ไม่ใช่ว่าเรามาเปรียบเทียบไม่ใช่
อืมอืมอืม
ถูกไหมล่ะ
อืมอืม
อ่าอย่าให้อย่าอย่าเป็นสจนะนี่ผมฝากฝากฝากนั่นเลยฝากข้อคิดเลย
อืม
นะเป็นสจชาวบ้านก็คิดว่าเรามี
อืมอืม
ไหมล่ะ
ฝากฝากถึงชาวบ้านนะ
อ่านะชาวบ้านอ่ะเขาก็คิดว่าเออเรามีเราช่วยมันได้ช่วยเขาได้ใช่ไหมล่ะเขาก็เลือกเรามา
อ่า อืม อืมอืม อืมอืม
บางทีอ่ะแต่เราก็ต้องให้มาที่บ้าน
อืม
ต้องให้
อืม
เล็กๆน้อยๆใช่ไหมล่ะแต่พูดถึงอ่ะถ้าถ้าถ้าสมมติว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่มาเพราะนั้นผมว่า
อืม อื
แย่เลยสจ
มอืม
จริงๆ
อืม
เราไม่ใช่ว่าเราจะมาอะไรนะจะมาแบ่งพรรคแบ่งพวกใช่ป่ะล่ะ
อืมใช่ใช่
อ่าไม่มี
เราอยากให้โครงการเหล่านั้นลงในพื้นที่ของเรา
อ่าข้อใช
เพื่อพัฒนาหมู่บ้านของเรา
่ อ่าหมู่บ้านของเราใช่
อืมดีดีดีนะ
เราให้ความสำคัญบ้างใช่ป่ะล่ะ
อืม แล้วก็การเป็นอยู่ตอนเนี้ยเออทำอะไรหลังจากอ่าเป็นสจเนี่ยมีอาชีพเสริมอะไรหรือเปล่า
อาชีพเสริมนะก็คือผมอ่ะก็คืออาศัยว่าที่กรุงเทพอะร้านขายยา
อ่า อ่า อืม
ของของแฟน
ของแฟนของแฟน
อ่าแต่แต่ก็รู้ๆอยู่ช่วงนี้เศรษฐกิจ
อืม
เศรษฐกิจมันแย่ใช่ล่ะ
อืม
อ่าก็คิดว่าจะกลับมาอยู่บ้านนะ
อืม
ทำขายถมติถมดินขายขุด
อืม
อ่าเพราะว่าเพราะว่าเราดูดูแล้วไม่มีอะ
อืม
ที่จะที่ว่าจะเราต้องเราเราต้องเราต้องดิ้นรนด้วยตัวเราเองแหละ
อื มก็ดีก็ดีที่ที่เรามาวันนี้คือมามาพบปะ
โลกป่า
มาเยี่ยมเยียน
อืม
อ่าเพื่อนเพื่อน
อืม
นั่นแหละเราก็เองก็ในนามประธานชมรมแล้วก็เป็นไปได้ก็อยากไปหาเพื่อนเพื่อนทุกคน
อ่าอ่า
เพราะว่าตอนนี้เราจะมีกิจกรรม
ใช่ ใช่
คือว่ากิจกรรมของเราคืออันดับแรกที่เราทำมันแล้วคือเราทำเสื้อ ทำเสื้อแล้วก็เอาเงินส่วนเหลือส่วนต่างนี่เก็บไว้เพื่อทำกิจกรรม
อืม
ในแต่ละพื้นที่ของเรา อ่าเพื่อไปมอบ อ่าเหมือนที่เราทำตอนนี้คือว่าอ่าทีมของเราเนี่ยก็จะมีอ่าเด็กแรกเกิด
ครับอ่า
อ่าแล้วก็
อื ม
เด็กกำพร้า
โอ้
แล้วก็พ่อแม่เสียชีวิต
อืม
อ่าเนี่ยคือว่าเราจะมีเงินเล็กๆน้อยๆหลังจากการที่เราขายเสื้อได้เราเอาเงินส่วนนั้นแหละ
อืมดี
มามอบให้
อืม
อ่าแต่ไม่เยอะแต่เรามีให้เขาอยากเพื่ออยากให้เขามีกำลังใจสู้ต่อไป
อืมสู้ต่อไป
อ่าเพราะว่าตอนนี้เราจะมีกิจกรรมที่ว่าเราจะทำก็คิดคิดอยู่ตอนนี้ ว่าเราจะทำอะไร หาเงินมาลงในชมรมของเราแล้วก็เราไปทำกิจกรรมแต่ละพื้นที่ อ่า ประตู